วัสดีครับอาร์ตไอมดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าว IT น่าสนใจ วันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามีข่าวของหลายแบรนด์แล้วก็หลายรุ่นที่น่าสนใจเลย จะมีอะไรมาให้รับฟังเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ข่าวแรกก่อนจะไปฟังเรื่องของสมาร์ทโฟนแต่ละแบรนด์เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มที่พวก gadget กับสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับตอนนี้เราสามารถควบคุม DJI Neo สอง ด้วย Apple Watch ได้แล้วนะครับตัว DJI Neo สอง เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ก็มีการปล่อยอัปเดตนะครับให้เราสามารถควบคุมตัว DJI Neo สอง ได้ด้วย Apple Watch โดยก็รองรับตั้งแต่ Apple Watch Series แปด ขึ้นไป แล้วก็ Apple Watch Ultra สอง แล้วก็ Ultra สาม นะครับ ฟีเจอร์ใหม่นี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อติดตั้งเฟิร์มแวร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ DJI Neo สอง แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อรุ่นเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็แอป ดี เจ ไอ Fly เนี่ยทั้ง Android แล้วก็ iOS จะต้องเป็นเวอร์ชัน วี หนึ่งจุดหนึ่งเก้าจุดสี่ นะครับ เมื่ออัปเดตครบแล้วก็จะสามารถใช้งานได้ทันที แต่นี้ผมไปหาข้อมูลมานะครับใน App Store แล้วก็ใน Play Store เขาก็ได้มีการบอกรุ่นอื่นเพิ่มเติมนอกจาก DJI Neo สอง ด้วยนะครับ ก็จะมีตัว ดี เจ ไอ Flip แล้วก็ DJI Neo รุ่นแรกนะครับที่รองรับการควบคุมด้วย Apple Watch เหมือนกันนะครับ ดี เจ ไอ เนี่ยระบุว่าฟีเจอร์นี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในสถานการณ์ที่ผู้ใช้งานเนี่ยกำลังทำกิจกรรมที่เป็นลุยๆนะครับหรือว่ากิจกรรมกีฬา เช่นการปั่นจักรยานหรือว่าการวิ่ง ซึ่งไม่สะดวกที่จะหยิบตัวสมาร์ทโฟนขึ้นมาควบคุมนะครับเราก็สามารถควบคุมผ่านตัว Apple Watch ได้เลยนะครับมันก็จะเพิ่มความสะดวกอย่างมากนะสำหรับสายกิจกรรมนะครับแต่ว่าฟีเจอร์นี้ก็ยังมีข้อจำกัดนะครับมีการระบุออกมาว่าแม้เราจะสามารถดูภาพจากกล้องสดบนโดรนนะครับบน Apple Watch แต่ว่าระบบประหยัดพลังงานของ Apple เนี่ยก็จะทำให้ภาพหยุดชั่วคราวนะครับเมื่อเราทำการลดข้อมือลง ก็เหมือนกับการปิดหน้าจอลงอัตโนมัตินั่นเองครับมันก็ต้องกลับมาเหมือนถ้าจะดูเนี่ยก็ต้องรอให้จอติดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะไม่จอติดตลอดนะนอกจากนี้ยังสามารถสั่งการโดรนด้วยเสียงผ่านตัว Apple Watch ได้ด้วยนะครับโดยจะต้องไปเปิดอนุญาตในแอป ดี เจ ไอ Fly นะให้เข้าถึงตัวไมโครโฟนบน iPhone นะครับแล้วก็เปิดใช้งานตัว Voice Control ในการตั้งค่าของแอปแล้วก็ยังสามารถใช้ Apple Watch เนี่ยเป็นไมโครโฟนในการบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์กับผู้ใช้งานสายลุยนะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมผ่านตัว Smart Watch หรือว่าการสั่งการด้วยเสียงนะครับก็ไม่จำเป็นต้องยกสมาร์ทโฟนขึ้นมาดูอีกแล้วนะ ข่าวลือถัดไปนะครับเราจะอยู่กันกับแบรนด์ Xiaomi นะตอนนี้มีข่าวลือออกมานะครับว่า Xiaomi เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่มีความบางมากแล้วก็มีแบตเตอรี่ความจุเยอะถึง หมื่น มิลลิแอมป์อเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรตอนนี้มีข่าวลือใหม่นะครับที่เผยว่า Xiaomi เนี่ยกำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในปีหน้ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง หมื่น มิลลิแอมป์อแล้วก็รองรับการชาร์จไวแบบมีสายที่หนึ่งร้อยวัตต์แล้วก็การชาร์จแบบไร้สายที่มีความเร็วมากเช่นกันครับแต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลนะว่ากี่วัตต์นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีความบางน้อยกว่า แปดจุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ดีเลยนะเพราะว่าแบตเตอรี่ที่เยอะเนี่ยแต่ว่าความบางที่น้อยกว่า แปดจุดห้า เนี่ยถือว่าทำได้ลงตัวแล้วก็ถือว่าบางมากนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ที่มากกว่า หมื่น เนี่ย มันถือว่าทำค่อนข้างยากนะครับที่จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความบางเนาะส่วนทางด้านคู่แข่งอย่างทาง Honor เนี่ยก็กำลังจะมีสมาร์ทโฟนที่มีความจุแบตเตอรี่มากกว่าหรือว่าเท่ากับ หมื่น มิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับแล้วก็รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์เหมือนกันอีกแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงข่าวลือนะครับแล้วก็บอกว่าจะมาภายใต้ชื่อซีรีส์ว่าซีรีส์ Win นะครับหรือว่า Win Series นะสำหรับทางฝั่ง Xiaomi เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าของ Xiaomi จะออกมาภายใต้ชื่อแบรนด์ของ Xiaomi เลยหรือว่าจะออกมาภายใต้แบรนด์ในเครืออย่างตัว Redmi หรือว่า Poco นะครับก็ต้องรอติดตามกันในปีหน้านะ ข่าวถัดไปเราก็ยังอยู่กันกับ Xiaomi นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวท็อปเลยช่วงเวลาของการเปิดตัว Xiaomi สิบเจ็ด Ultra เนี่ยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าจะมีอะไรบ้างก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวลือออกมานะครับว่า Xiaomi จะเปิดตัว สิบเจ็ด Ultra เนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีภาพออกมายืนยันแล้วนะครับว่าจะเปิดตัวในช่วงสัปดาห์หน้าซึ่งก็อยู่ในช่วงระยะเวลาของวันที่ ยี่สิบหก ตามที่หลุดออกมานี้เหมือนกันนะครับก็คืออีก เจ็ด วันเนาะในโปสเตอร์ภาพเนี่ยก็จะเป็นรูปลักษณะเหมือนตัวโค้งๆคล้ายๆเลนส์กล้องนะครับแล้วก็จะเป็นธีมแบบสีทองอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นอาทิตย์หน้าด้านล่างของตัวโปสเตอร์เนี่ยจะมีภาษาจีนอยู่นะครับที่เป็นการบอกว่าเจอกันในอาทิตย์หน้านะครับเขาว่าเซียโจเจียนเนาะเซียเนี่ยก็แปลว่าแบบครั้งหน้าอะไรแบบนี้ โจก็แปลว่าสัปดาห์นะครับเจียนก็แปลว่าพบเจออะไรแบบนี้เนาะก็แปลว่าเขาจะเปิดตัว สิบเจ็ด Ultra เนี่ยในช่วงสัปดาห์หน้าแต่ว่าอ่าก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ตามข่าวลือจริงหรือเปล่าเนาะนอกจากนี้นะครับหากเราสังเกตในตัวโปสเตอร์แล้วเราจะเห็นได้นะครับว่า Xiaomi เนี่ยยังมีความร่วมมือกับทาง Leica อยู่นะครับ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra เนี่ยก็มีการคาดว่าจะมาพร้อมกับการปรับปรุงคุณภาพของกล้อง telephoto นะครับแล้วก็การถ่ายภาพในตอนกลางคืนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ผ่านการรับรองจาก เอฟ ซี ซี แล้วนะครับแล้วก็มีข่าวลือด้วยว่าจะวางขายแบบ global นะครับส่วนข้อมูลด้านสเปคเนี่ยตอนนี้มีข้อมูลหลุดออกมานะครับว่า Xiaomi สิบเจ็ด Ultra จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Gen ห้า นะครับซึ่งก็เป็นตัวแรงรุ่นใหม่ล่าสุดเนาะแล้วก็จะมีขนาดเซ็นเซอร์กล้องหลักอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยก็ต้องรอติดตามกันในอาทิตย์หน้านะครับว่าจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบหก จริงหรือเปล่านะครับ ข่าวต่อไปเราจะไปอยู่กับ OnePlus นะครับตอนนี้มีข่าวลือออกมาว่า OnePlus เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนซีรีส์ใหม่ในชื่อ Turbo นะครับจะเน้นสาย gaming นะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสเปคกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงประธาน OnePlus China เขาก็ได้โพสต์ลงบนเว็บเว่ยโปนะครับเกี่ยวกับ Line Up Turbo ว่าเป็นรุ่นที่เฉลิมฉลองการมาอยู่ของ OnePlus สิบสอง ปีนะครับโดย Turbo นี้เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยจากรุ่นเรือธงของตัว OnePlus เลยก็คือมีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับตัว OnePlus หรือว่าอาจจะใช้ชิปเดียวกันกับตัว OnePlus ที่เป็นรุ่นเรือธงนั่นเองครับแล้วก็บอกว่าจะมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานนะครับแล้วก็จะให้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ OnePlus นอกจากนี้ประธาน OnePlus China เขาก็ยังให้ข้อมูลอีกนะครับว่าภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยแบรนด์ OnePlus จะมียอดขายเติบโตมากที่สุดในบรรดาแบรนด์สมาร์ทโฟนทั้งหมดในประเทศจีนนะครับโดยคาดว่าจะเติบโตขึ้นถึง สี่แส สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยบริษัทก็มีแผนที่จะยกระดับประสบการณ์การเล่นเกมให้ถึงขีดสุดนะครับ แล้วก็ขยายสิ่งนี้เนี่ยไปยังผู้ใช้ให้มากขึ้นด้วยซีรีส์ที่มีชื่อว่า Turbo นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสเปคที่หลุดออกมากันก่อนหน้านี้ของ OnePlus Turbo กันเลยดีกว่าครับ OnePlus Turbo คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุด ห้า เค Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen ห้า มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง แปดพัน มิลลิแอมป์อาวร์ รองรับการชาร์จไวแบบมีสาย หนึ่งร้อย วัตต์ ด้านหลังจะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลครับ OnePlus Turbo หากอ้างอิงตามสเปคที่หลุดออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีสเปคที่เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องรอดูในปีหน้านะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ข่าวต่อไปเราจะไปกันที่ Samsung นะครับ ตอนนี้มีข่าวลือออกมาว่า Samsung Galaxy Z Fold แปด ที่กำลังจะเปิดตัวในปีหน้าเนี่ยจะมีการอัปเกรดกล้องครั้งใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ Galaxy Z Fold แปด ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดียวกับปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อมูลด้านกล้องที่หลุดออกมาเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่ากล้องหลักเนี่ยจะยังใช้กล้องความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล แต่ว่าที่มีการอัปเกรดครั้งใหญ่เนี่ยก็คือกล้อง telephoto นะครับ จะมีการเปลี่ยนไปใช้กล้อง telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล จาก สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะรองรับการซูมแบบ optical ที่ สาม เท่า ซึ่งก็ถือว่ามากกว่า Z Fold เจ็ด นะครับ ส่วนกล้อง Ultra Wide จะเปลี่ยนไปใช้กล้อง Ultra Wide ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ก็เหมือนยกมาจาก เอส ยี่สิบห้า Ultra จากเดิม Z Fold เจ็ด ที่ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล อันนี้ถือว่าอัปเกรดมาเยอะนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ข้อมูลล่าสุดตอนนี้กล้องหน้าทั้ง สอง ตัว ไม่ว่าจะทั้งจอในแล้วก็จอนอกเนี่ยจะยังใช้แบบเดิมนะครับ ก็คือความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล ส่วนตัวผมเนี่ยก็อยากให้กล้องหน้ามันมีความละเอียดที่เยอะกว่านี้หน่อยนะ แต่ว่าก็ยังดีกว่ากล้องหน้าแบบที่ซ่อนใต้หน้าจอนะ เพราะว่านั้นผมรู้สึกว่าอาจจะใช้งานจริงไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอดูในปีหน้านะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับหลายแบรนด์มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นที่กำลังจะเปิดตัว หรือว่ารุ่นที่กำลังเป็นข่าวลือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มตลาดสมาร์ทโฟนโดยรวมในปีหน้ากันก่อนเลยครับ ตลาดสมาร์ทโฟนจะหดตัวในปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะพุ่งสูงขึ้น ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับราคาของหน่วยความจำหรือว่า แรม นะครับ ที่มีราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก ก็อาจจะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับสมาร์ทโฟนหลายแบรนด์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองก็จะส่งผลกระทบเชิงลบต่อสมาร์ทโฟนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลจาก Counterpoint ได้ปรับการคาดการณ์สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ใหม่ โดยจากเดิมที่คาดว่าจะมีการจัดส่งเครื่องในระดับเท่าเดิม กลับกลายเป็นว่าตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกอาจจะหดตัวลงถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่น่ากังวลก็คือราคาหน่วยความจำที่สูงขึ้นอยู่แล้ว จะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง Counterpoint เตือนว่าราคาอาจจะเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบหก ในปัจจุบันต้นทุนวัตถุดิบหรือว่า บี โอ เอ็ม สำหรับสมาร์ทโฟนระดับล่างเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากต้นปี ส่วนสมาร์ทโฟนระดับกลางแล้วก็ระดับสูงเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ หากแนวโน้มในไตรมาสที่สองเป็นไปตามคาด บี โอ เอ็ม เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นอีก แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ Counterpoint ยังคาดการณ์อีกนะครับว่าผู้ผลิตสมาร์ทโฟนจะมีปริมาณการจัดส่งลดลงโดยรวม โดย Oppo แล้วก็ Vivo จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะมีการจัดส่งเพิ่มขึ้นในปีหน้า ถูกปรับเป็นมีแนวโน้มการจัดส่งที่ลดลง ส่วน Xiaomi แล้วก็ Honor เนี่ยจะมีการจัดส่งที่ลดลงมากกว่าที่คาดไว้อีกครับ ส่วนเจ้าตลาดอย่าง Apple แล้วก็ Samsung ก็ไม่รอดพ้นจากปัญหานี้นะครับ แต่ว่าจะได้รับผลกระทบที่น้อยกว่าบริษัทอื่น นักวิเคราะห์อาวุโสเขาก็ได้กล่าวว่า Apple แล้วก็ Samsung อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในการรับมือกับไตรมาสข้างหน้า แต่จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับสำหรับแบรนด์อื่นๆ ที่ไม่มีความยืดหยุ่นมากพอในการบริหารส่วนแบ่งการตลาด ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นกันบ้างแล้วนะครับว่ามีผู้ผลิตสมาร์ทโฟนบางรายเนี่ยปรับตัวกับราคาที่กำลังจะพุ่งสูงขึ้น ด้วยการปรับราคาโครงสร้างลายสินค้าใหม่ หรือว่ามีการปรับลดสเปคในบางรุ่น ในบางรุ่นเนี่ยอาจจะมีการปรับลดคุณภาพของชิ้นส่วนด้วยนะครับ เช่นโมดูลกล้อง เลนส์ periscope หน้าจอ อุปกรณ์ด้านเสียง แล้วก็แน่นอนว่าหมายถึงตัวแรมด้วยนะครับ นักวิเคราะห์ยังเตือนอีกนะครับว่าราคาขายเฉลี่ยของสมาร์ทโฟนในปี สองพันยี่สิบหก จะสูงกว่าที่เคยคาดการไว้ จากเดิมที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ถูกปรับเพิ่มขึ้นเป็น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายความว่าผู้ผลิตอาจพยายามผลักดันให้ผู้ใช้เนี่ยเลือกไปซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นที่พรีเมียมมากกว่าจะไปซื้อรุ่นระดับกลางหรือว่าระดับล่าง เพราะว่าราคาหน่วยความจำเนี่ยมีผลต่อต้นทุนครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าว IT น่าสนใจที่ผมได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไอโฟนมด ดอท เน็ต หรือว่าเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าเพจ iMod นะครับ และในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในครั้งหน้านะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ